ท่านผู้ชมครับเรายังไม่ไปไหนนะฮะเพราะว่าเราจะมีคำถามกับพี่ออสอีกมากมายครับในฐานะที่เป็นกูรูด้านงาน เอช อาร์ ครับพี่ออสครับ
อ่าครับผม
เอ อี ซี จะเข้ามาแล้วประชาคมอาเซียนนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราเห็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นั่นคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีการไหลเวียนแรงงานที่เป็นความชำนาญการใน
ใช่ ใช่
แปด อาชีพ
ครับ
หมอนะครับพยาบาลทันตเภสัชสถาปนิกวิศวกรหรือแม้แต่ช่างสำรวจนักบัญชีด้วย
ครับ ใช่
สายงาน เอช อาร์ พวกเราเนี่ยยังไม่มีในเรื่องพวกนี้
อืม
พี่ออสครับประสบการณ์พี่ออสมากมายมโหฬารเลยอยากให้พี่ออสแบ่งปันพวกเรานิดนึงครับในฐานะที่เป็น เอช อาร์ รุ่นใหม่
ได้
นะครับควรจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างไร
ได้เลย อันนี้เอาแบบง่ายๆ
อ่าฮะ
เอาแบบธรรมชาติตามที่ท่านพุทธทาสท่านว่า
ครับ
ทุกอย่างมันเป็นอิทัปปัจจยตา
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะถ้าเราไปเก่งกับเขาเนี่ย
ครับ
รับรองได้เราไม่ได้ดี
ครับ
วิธีของเราที่เราเคยวางแผนเอาไว้นะ พนักงานของเราอย่างเนี้ย
ครับ
ผมถามว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติมาเขาพูดฝรั่งรู้เรื่องแน่เลย
อ่าฮะ อ่าครับ
เบื้องต้นของเราก็คือ พูดเรื่อง
ครับ
แต่เรายิ้ม
อ่าครับ
ยิ้มไว้ก่อน
เหมือนพี่ออสเลยพี่ออสพี่ออสยิ้มก่อนแล้ว
ถูกต้อง <laughs> ยิ้มไว้ก่อนยิ้มที่เราชนะไปเบื้องต้นแล้ว
<laughs> ครับ
ถูกไหมฮะตอนนี้ฝรั่งเนี่ยถ้าเขาจะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ต้องศึกษาละ
อ่าฮะ ครับ
ถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
ถ้าถามว่าถ้าพวกนี้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยผมว่าเขาไม่ว่าเลย
ครับ
ถูกไหมฮะเขาจะยิ้มแต่ที่เราเน้นก็คือพวก
อ่าฮะ
front โรงแรม
อืมครับ
ต้อนรับ
ต้อนรับ
แล้วเดี๋ยวนี้คุณภูชิตรู้ไหม
อ่าฮะ
จบปริญญาตรีมาเนี่ย
ครับ
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ
อืม
นี่นี่คือหัวใจหลักเลยครับ
ครับ
ดูเรื่องการศึกษาเนี่ยจบปตรีที่เนี่ยจะมาขอหมื่นห้าเนี่ย
ครับ
ต้องขอทานโทษนะท่านผู้ชมนะหมดสิทธิ์
อ่าฮะ ครับ
หมดสิทธิ์สอบที่นี่
อืม
ห้าหมื่นห้าเอาได้
ครับ
ผมจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ถ้าคุณตอบผมได้ผมรับคุณเลย
อ่าฮะ
แต่ที่เนี่ยมันยากนะคุณภูชิตนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการเทคนิคง่ายๆคือเราจะใช้วิธีการอบรม correspondence เบื้องต้น
อ่าฮะครับเริ่มต้นเลย
เบื้องต้นเลยเช่นเขามาปุ๊บคุณทำยังไง
ครับ อ่าฮะ
แล้วเวลาเขามาแล้วคุณจะสื่อสารกับเขายังไง
ครับ
เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนเพื่อเป็นการไม่กดดันเด็กนะ
ครับ
เพราะงั้นบางคนเนี่ยอย่างพนักงานที่เนี่ย ผมบอกเลยนะเราจ้างเขาเนี่ยถูกมาก
ครับ
ก็คือแรงงานขั้นต่ำ
อ่า
สามร้อยนี่เอาไปเลย
ครับ
แต่ถ้าเอาภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ
ผมถามว่าเขาไม่เอาหรอกครับสามร้อยเขาก็ต้องขอหมื่นห้า
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นกติกาเนี่ยมันเลยเป็นเป็น pressure อย่างหนึ่งที่ว่าเรารับคุณจบปตรีไม่ได้เพราะภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
แต่เราก็จะมาฝึกพวกเนี่ย front โรงแรมพวกนี้เราไม่ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราถือว่าเขาเนี่ยง่ายๆ
ครับ อ่าครับ
front โรงแรม
เขาลงแล้ว
ออฟฟิศ
อ่าฮะ
พวกนี้เป็นพวกที่ต้องเป็นประตูหน้า ต้อนรับเพราะนั้นเราจะเน้นพวกนี้ฮะเป็นหลัก
ครับ
โดยการให้ภาษาเขาง่ายๆ
อ่าฮะท่านผู้ชมครับเราทำรายการโทรทัศน์หลายครั้งโดยไม่ได้เตรียมเตรียมกับพี่ออสเลยนะครับผมพูดถึงเรื่องของวิถีแห่งความเป็นไทย
ครับ
นะครับการยิ้มแย้มแจ่มใสความมีไมตรีอ่อนน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ขอบคุณขอโทษเขาบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็น
ใช่ ครับ
Thailand of Smile
ใช่
นะครับ
ใช่
ผมไปมาหลายๆประเทศนะครับไปที่อเมริกาซานฟรานซิสโกก็จะเห็นเรื่องพวกนี้คนต่างประเทศบอกว่าชอบคนไทย
ครับ
ไม่ต้องมีภาษานะฮะแต่เป็นภาษาใจ
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะ
ภาษาสายตาอริยบทร่างกายของคนไทยเราเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องของการต้อนรับ
ค่ะสำหรับเที่ยวนี้นะคะมีท่านใดนะ
ครับ
นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้พี่ออส
คะจะกลับรถไฟจากในนามเที่ยวนี้นะคะ
ให้ความคิดพวกเราเรื่องหนึ่งก็คือ
นะเป็นเที่ยว
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับเราควรจะต้องมีเรื่องระบบ Semantic Thinking ด้วยคือเรื่องการคิดบวกด้วย
ค่ะมีไหมคะ
ถูกต้อง
ถูก
ไม่มีแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ต้องไหมครับ
นะคะ
ครับ
เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พี่ออสมีมุมมองง่ายๆสำหรับคนที่จะเป็น
กลับรถไฟนะคะเที่ยวนี้นะคะ กลับรถไฟหรือเปล่าคะ
เอช อาร์
นะถ้าท่านใดกลับรถไฟนะคะรถไฟเที่ยวสุดท้ายของเราจะหมดจากลานกิจกรรมนะคะในเวลาสิบเจ็ด
แล้วจะต้องเป็นเอชอาร์ มืออาชีพนะครับอย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับพี่ออสครับอีกนิดเดียว
ได้
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะ
อะไรที่
ยินดี
คะ
ทำให้ทองสมบูรณ์ครองใจลูกค้ากับบุคลากรในองค์กรด้วย
ค่ะสำหรับ
โอ้โห
ค่ะท่านที่เดินทางกลับโดยรถไฟจากในนามทางทองสมบูรณ์คลับและพนักงานทุกท่านนะคะ
อันนี้เราเน้นเลย เน้นทุกอาทิตย์ แล้วก็เน้นเป็นการส่วนตัวทุกวัน
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณท่านนะคะ
ก็คือในเรื่องของการ พูดจาเฮฮาปราศัย
โอกาสหน้านะคะแวะมาเที่ยวกันอีกได้นะ
ครับ
เหมือนอย่างผมเมื่อกี้เนี่ยผมไม่เคยรู้จักคุณภูชิตเลย
คะเยียบเยียนกันได้เลยนะคะแวะมาปากช่องนะคะก็อย่า
ครับ
แต่ด้วยจิตวิญญาณแล้วก็เซนส์ของเราเราเป็น
ลืมแวะมาทองสมบูรณ์คลับของเรานะคะ
อ่าฮะ
ผู้ใหญ่
ขอให้ทุกทุกท่าน
ครับ
เรามองออกว่าอะไรคืออะไร
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยนะคะ
คือคิดเป็น เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ยังพยายามสอนเด็กๆทุกคนที่เป็นพี
สำหรับด้านบนไม่มีลูกค้ากลับแล้วนะคะ
อาร์ อันดับแรกนะ
ครับ
พวกนี้ต้องคุยกับลูกค้า
อ่าฮะ
ต้องเดินเข้าไปหาลูกค้า
ครับ
ตรงนี้จะชนะใจลูกค้าครับนี่คือเทคนิค
เดี๋ยวนี้ก็ต้อง ยืนยันได้นะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทองสมบูรณ์นั้นครบองค์ประกอบครับอย่างน้อยคือมีผู้นำมี เอช อาร์ มืออาชีพที่มาบูรณาการมาเริ่มต้นที่นี่
ครับ
แล้วก่อร่างสร้างองค์กรขึ้นมาอย่างน้อยคือเราจะเห็นนะครับปฏิสัมพันธ์ที่ผมเห็นสัมผัสกับพี่ออสได้นะคือแววตามีความจริงใจมีความสุภาพนะครับพี่ออสยิ้มสวยนะครับเหมือนพระเอกหนัง
โอ้ ขอบคุณ โอ้
มันพระเอกหนังท่านผู้ชมครับรายการเก่งยกกำลังสามสถานีทีวีมนุษย์สัญจรนะครับพามาสัมผัสบรรยากาศเช่นนี้เราอยากจะถอดบทเรียนบุคคลต้นแบบทรัพยากรมนุษย์ต้นแบบนะครับพี่ออสถือเป็นบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่งเลยครับที่ถือว่าเราจะต้องกลับไปถ่ายทอดความรู้กลับคืนสู่สังคมประเทศไทยของเราครับเอาละครับวันนี้หากท่านไม่มาทองสมบูรณ์ท่านจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะครับขอบคุณพี่ออสครับ
ครับ ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมครับผมเช่นกันครับ ได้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  อ่า เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ เราปลูกฝังเด็ก
ครับครับ
ในอันดับแรกเนี่ยเรา